ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันในช่วงของรถดีรถเด่นครับเรื่องของรถยนต์มือสองเป็นเรื่องง่ายๆครับทำความเข้าใจกับมันแล้วคุณก็จะมีความสุขแน่นอนนะครับวันนี้อยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่มีเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดนะครับก็ตามที่ทางรัฐบาลบอกก็พยายามลดการ ติดเชื้อลดการแพร่เชื้อนะครับก็ อยู่กับบ้านนะครับเพราะนั้นในช่วงของรถดีรถเด่นสัปดาห์นี้ก็ต่อเนื่องครับเอารถที่อยู่ใกล้ตัวมาลองเป็นไอเดียแนะนำให้รู้จักกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายๆก็จะแนะนำผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่มี ต้องบอกว่าชื่อเสียงมีความสามารถมีมาตรฐานในการทำธุรกิจมาแนะนำกันด้วยนะครับวันนี้หยิบ รถสปอร์ตมานะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ขายเหมือนกันนะต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับออกตัวว่าเป็นไอเดียให้ดูทุกครั้งรถสปอร์ตวันนี้ที่เอามาดูก็เป็น Audi นะครับบางคนเรียก Audi แต่พอมี Audi ประเทศไทยเนี่ยเขาใช้ชื่อเขาว่า Audi นะครับก็เป็นรถสปอร์ตรุ่นนิยมรุ่น TT นะครับต้องบอกว่า AUDI TT เนี่ยโฉมแรกอันนี้เป็นโฉม2โฉมแรกเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี 1998 มาจนถึงปี 2006 โฉมแรกเนี่ยต้องบอกว่าไฟมันจะไม่ออกเหลี่ยมนี้ต้องบอกว่าหน้ามันจะมู่ๆกว่านี้หน่อยนะครับหน้ามนๆแล้วก็ลักษณะของตัวรถก็จะไม่ได้ curve มากอย่างนี้ก็จะลักษณะเหมือนกับลักษณะที่เป็นเหมือนกับกระดองนะครับเป็นกระดองแยกเอาไว้ โฉมเนี่ยเป็นรุ่น generation ที่2ใน generation ที่2เนี่ยนะครับก็มาตั้งแต่ปี 2006 นะครับ รุ่นแรก 98 ไปถึง 2006 อันนี้ 2006 มาจนถึงประมาณ 2014 นะครับ 2013 2014 โดยประมาณแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นที่เห็นเป็นปัจจุบันคือเหลี่ยมๆหน่อยไฟเหลี่ยมๆก็ตั้งแต่ปี 14 มาจนถึงปีชนปัจจุบันเลยปี 19 นะครับ โดย ทาง Audi เนี่ย ความเก่งของเขาก็คือว่า เขาใช้เครื่องยนต์บล็อกเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตรได้เก่งมากนะครับ โดยปกติพื้นฐาน นะครับปกติพื้นฐาน ของ AUDI TT รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 TFSI ฉีดตรงนะครับแล้วก็ถ้านั่นก็จะมีระบบขับเคลื่อน ที่เขาเรียกว่า Quattro Quattro คือระบบขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อของ Audi อันนั้นเป็นอีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่า มีเฉพาะในรุ่นที่เป็นต้องบอกว่ารุ่น top อย่าง Audi TT รุ่นแรกก็มี TTS นะครับ TTS เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดา ก็ราคา TTS ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสักประมาณ 800,000 นะครับ 7-8 แสนบาทนะก็เป็น TTS พอมาเป็นรุ่นนี้นะครับ TTS ก็เป็น Quattro แล้วนะครับ Quattro แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นระบบเกียร์ที่ต้องบอกว่าตอบสนองได้รวดเร็วเป็น DSG นะครับทำงานรวดเร็วกระชับไว แต่ คันนี้มันไม่ใช่ Audi TT ที่ พูดถึงอย่างเมื่อกี้ปกติทั่วๆไป เพราะคันนี้เป็นรถยนต์ Audi TT MTM ครับ ย้อนไปนะครับ ประมาณสัก ประมาณปี 2007 โดยประมาณ เพราะว่ารถคันนี้ประมาณ 2007 2008 รถคันนี้เป็นปี 2008 เป็นรถล็อตแรก ๆ ของ MTM Thailand ตอนที่เขาขายรถในประเทศไทย MTM ย่อมาจาก Motoren Technik Meyer ครับ Motoren Technik Meyer เนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยคุณโรลนไมเยอร์โรลนไมเยอร์เนี่ยเขาเคยเป็นวิศวกรอยู่ในผู้ที่ผลิต แล้วก็คิดค้นพัฒนาเครื่องยนต์ของ Audi เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ตัวที่เป็น 4 สูบ 2.0 ลิตร TFSI ของ Audi เนี่ยถูกพัฒนาโดยหนึ่งในนั้นทีมพัฒนาก็คือคุณไมเยอร์นี่แหละ และเขาก็แยกตัวออกมา มาคิดค้น พัฒนาเพิ่มสมรรถนะให้กับรถยนต์ Audi จนกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีกำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง 400 แรงม้านะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวที่สร้างชื่อทำความเร็วได้สูงสุดมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็หลังจากประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ย MTM ก็ไม่ได้หยุดแค่ Audi นะครับเขาก็ สามารถ tuning modify ในตัว Volkswagen Seat Ferrari Lamborghini รวมไปถึง Bentley ด้วยนะครับ ต้องเรียกว่าครอบคลุม ในส่วนของตรงนั้น ตัวนี้โดยพื้นฐานนะครับ เป็น MTM Audi TT ซึ่งใช้เครื่องยนต์ 2.0 TFSI ตอนที่ MTM Thailand เอาเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยเขามี 3 step step แรกก็คือว่าเป็น step ปกติทั่ว ๆ ไปนะครับ base ของเครื่องยนต์คือ 200 แรงม้า 280 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ใส่ part base ปกติทั่ว ๆ ไปอ่ะที่บอกว่าใส่ part ก็คือว่าใส่ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กของ MTM แล้วก็มีชุดท่อไอเสียของ MTM นะครับ step ที่ 2 คือรถคันนี้ รถคันนี้ถูก tune up ขึ้นไปเป็น 272 แรงม้า นะครับ 272 แรงม้า tune up กล่อง ได้ล้อแม็ก เบรกหน้าเป็น MTM นะครับ แล้วก็ได้ชุดท่อไอเสีย นะครับ ได้ นอกจากนี้ต้องบอกให้ดูก่อน แล้วก็พื้นฐานก็จะมาเป็นตัว S-Line อยู่แล้วนะฮะ จะเห็นว่าชุดแต่ง S-Line S-Line ก็คือว่ามาเป็นกาบประตูนะครับ เป็นพวงมาลัยที่เป็นตูดตัดแบบนี้ ซึ่งพวงมาลัย generation เนี้ยเราจะเห็นกันแต่ก่อนเราจะเห็นกันแรก ๆ ในชุดที่เป็น ตัว R8 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแยกอยู่แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่า นี่เป็นชุด option แรก ๆ นะครับ ส่วน ในตัวของเครื่องยนต์นะครับ ที่บอกว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ย นะครับ เครื่องยนต์เป็น 2.0 TFSI เป็นฉีดตรงนะครับแล้วก็เพิ่มตัว กล่องตัว tune up นะครับ ทำให้เทอร์โบและเครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานได้ถึง 272 แรงม้านะครับก็จะเห็นว่า โดยพื้นฐานปกติแล้วเนี่ยแทบจะไม่เห็นแตกต่างอะไรแต่มีการ tune up ในตัวกล่องนะ ราคานะครับ ตอนออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยปี 2008 นะครับ รถคันนี้ ราคาเอาว่าระดับแตะระดับ 4 ล้าน ซึ่งในขณะที่ TT ธรรมดาเนี่ยอยู่ประมาณ3ล้าน3ล้านกว่าๆนะเพราะฉะนั้นราคาจะแตกต่างกันอยู่ประมาณก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าความจำผมยังดีอยู่น่าจะต่างกันอยู่ประมาณสัก 700,000 6-7 แสนโดยประมาณนะครับ ตัวที่เป็น ตัวท็อปนะครับ stage 3 stage 3นั่นคือเป็น Quattro เป็น Quattro นั้นขยับขึ้นไป313 ม้า นะครับจำง่ายๆ313 เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่ขยายเทอร์โบอะไรด้วยขึ้นไปเป็น313 ม้า จะไปเท่ากับตัว MTM ที่เป็น S3 เป็นแฮชแบ็ก นะครับซึ่งถ้าย้อนไปนานหน่อยจะเคยจำได้ว่าผมเคยเอามารีวิวนะครับกับคุณพ่อกับอาจารย์พระเดชเราเคยมารีวิวกันเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับตัวนั้นต้องบอกว่า5ล้านกว่าเนี่ย นะครับตัวนี้ก็โดยประมาณแพงกว่า TT ปกติอยู่ประมาณล้านบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ4ล้าน4ล้านต้นๆโดยประมาณนะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถปี 2008 วันนี้ต้องบอกว่ารถ 11 ปี 12 ปีแล้ว ราคา สูงสุดนะครับที่ดูลองทำข้อมูลหาดูเนี่ยอยู่ประมาณ 1,499,000 ราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 1,99,000 บาทนั้นราคากลางก็อยู่ประมาณตีซะประมาณ 1.2 ล้าน 1.299,000 ก็บวกลบก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่การดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของรถคันนี้ที่ เอามาแนะนำให้ดูแล้วก็ต้องบอกว่า หลายคนถามว่ามันมีความน่าสนใจยังไง จากสิ่งที่ผมทราบจากข้อมูลที่ผมรู้ดีกว่า MTM Thailand เนี่ยทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทยประมาณสัก3ปี นะครับ แต่ละปีโดยเฉลี่ยเนี่ยรถรุ่นที่ขายดีที่สุดก็คือ MTM TT นี่แหละ MTM TT เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณปีหนึ่งน่าจะขายอยู่ประมาณสัก50คันนะผมตีให้กลมๆ 50-60 คัน เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราตีกลมๆว่า3ปีเนี่ยจะมีรถ MTM TT เนี่ยอยู่ในตลาดประเทศไทยนะตอนนี้ผมให้ประมาณเอาเยอะๆหน่อย200คัน นะครับเพราะฉะนั้นความน่าสนใจของมันอย่างแรกคือ ต้องบอกว่าเป็น rare item ถามว่าความเป็น rare item คืออะไรคือเป็นรถ TT ที่มีการ tune up ไปแล้ว แล้วก็สังเกตได้เลยว่าถ้าเห็นแท้ๆนะครับล้อต้องใช่นี่ผมให้ดูล้อต้องใช่นะครับ เพราะว่าล้อ standard ของ TT ในรุ่นเดียวกันนี้เป็นล้อ 17 นิ้ว แต่ของ MTM เนี่ยจะเป็นล้อแม็ก 19 นิ้วนะครับเขาจะเป็น MTM อย่างนี้เลยเขียนไว้อย่างนี้เลยเบรกต้องใช่นะครับเบรกสีแดงเขียนว่า MTM ล้อ MTM เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 สีหลักๆ คืออันนี้จะเป็นสีเหมือนสีควันบุหรี่ สีโครมดำแล้วก็มีสี silver นะครับออกใสๆส่วนใครจะไปกัดทำสีอื่นอะไรผมไม่รู้อะแต่มาจาก MTM เองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณนั้น แล้วก็มีอันที่ 3 ก็คือเป็นล้อ Force นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยใส่อยู่ในตัวที่เป็น MTM Audi RS4 แล้วก็ MTM ตัวที่เป็น R8 นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ MTM ที่เอาเข้ามาขายในเมืองไทยมีรุ่นอะไรบ้าง มี A3 ครับนะฮะมี A3 และมี TT มี S3 ที่เป็นแฮชแบ็กนะครับ มี RS4 ที่เป็น 4 ประตู 8 สูบนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น R8 หลักๆก็คืออยู่ประมาณนี้ แต่ว่ายอดขายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตัวของ TT นี่แหละ ส่วนที่เหลือก็จะมีประปราย เช่นลูกค้าบางท่านก็สั่งตัวที่เป็น RS4 Avant นะครับ คือเป็นแวน แล้วก็มา tune up by MTM นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าคนที่สนใจอยากจะเล่นรถประเภทนี้ก็ต้องลองหาข้อมูลดูกันหน่อยนะครับ แน่นอนข้อดีครับ อย่างที่บอกไปแล้วคือเป็น rare item ครับขับสนุกนะใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ข้อเสีย ศูนย์บริการนะครับ วันนี้ถ้าต้องพึ่งศูนย์บริการจริง คงต้องไปพึ่งศูนย์บริการของ Audi ประเทศไทย นะครับ แล้วก็อะไหล่ชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยอาจจะต้อง ใช้เวลาหาหน่อย ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอย่างข้อมูลเนี่ยถ้าไปเป็นชนรุ่นที่อยู่ service โดย Audi ประเทศไทยเนี่ยรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกเครื่องเดียวกัน แต่ว่าข้อมูลก็จะ tune up ไปแค่ 200 แรงม้า เพราะนั้นเนี่ยแต่ถ้าคุณจะต้องการ tune up ให้เป็น MTM 272 แรงม้า อันนี้คือต้องไปหาทางออกดูเอานะ อาจจะมีแต่ว่าผมมีอู่ทำได้มีช่างทำได้ครับ หรือว่าบางทีอาจจะไปเอาตัวข้อมูลที่เป็นของTTS จูนตัว TTS ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเครื่องเดียวกันเทอร์โบเดียวกัน แต่ว่าต้องลองวิ่งดูหน่อย เพราะบางทีเกียร์อาจจะตัดช้าแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเอามาคุยให้ฟังกันในช่วงที่ ไวรัสโควิดระบาดแบบนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากหารถสวยๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่มีชื่อเสียงแล้วก็ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ ศูนย์รถยนต์ 54 นิวัฒน์นะครับ วิสารออโต้คาร์ หรือว่าใครจะไปดูที่โตออโต้คาร์เบสเซอร์วิสนะครับ รถบ้านคุณ X นะครับ รถบ้านสุวิทย์ถูกและดีเดอะวันศรีนครินทร์นะครับ ไปดูได้ที่ Unique NBP นะครับ หรือว่าจะเป็นคาร์ดีชัวก็ได้ BB Smart Car ก็ได้ ต้องบอกว่าหลายที่เลยทีเดียวนะครับ ที่อยู่ใน list ของผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ เดี๋ยวไงจะขึ้นชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละที่อยู่ที่ไหนมีใครกันบ้างเผื่อเป็นข้อมูลให้กับคนที่อยากจะได้ข้อมูลเรื่องรถยนต์มือสองนะครับ โทรไปติดต่อสอบถามกันทางศรีนครินทร์ก็มีนะครับ DDS Car Center ก็มีทางกาญจนาภิเษกทางราชพฤกษ์ก็มีไปทางรามอินทราก็มีเก่งพระราม9โยรัชดาโอ้ต้องบอกว่า ผู้ประกอบการมาตรฐานที่ร่วมงาน Fast Auto Show Thailand นี้อยู่ครอบคลุมพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ติดต่อได้นะครับ มีเรื่องของ เครือข่ายเรื่องของ network ที่สามารถส่งรถไปให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวนี้การขนส่งนะครับไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ขอเพียงแต่คุยและเข้าใจและถูกใจก็ส่งไปให้คุยกันได้นะครับ ท้ายที่สุดต้องบอกว่าฝากกันอีกนิดนึงนะครับทำไมถึงต้องแนะนำผู้ประกอบการมาตรฐานเหล่านี้ เพราะการซื้อรถแบบนี้สิ่งที่คุณต้องระวังอีกอย่างก็คือเรื่องของเล่มทะเบียนนะครับ ต้องจดทะเบียนเสียภาษีถูกต้อง มีการจด จริง มีการใช้เล่มจริงนะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปด้วยนะครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมนะครับ เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ กับไวรัสวิกฤตครั้งนี้นะครับ ล้างมือสวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็พยายามเก็บตัวอยู่กับบ้าน ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวไว้ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากผมและทีมงานนะครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานได้ใหม่กับข้อมูลดีๆในรถดีรถเด่นแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx Honda City มาแล้วครับนะครับ City 1.0 Turbo ครับ ก็ เรียกว่าจัดจ้านและก็ถูกพูดถึงกันเยอะ City เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันประมาณสัก 500,000 กว่า 500,000 กว่าๆนะ เขามี 4 รุ่นย่อย แต่วันนี้ที่เอามาขับเนี่ยคันนี้เป็นรุ่น RS ครับ รุ่นตัวท็อปเลย ให้สมกับความเป็นตัวท็อปก็ 739,000 บาทครับ ถามว่า RS ได้อะไร แน่นอน รูปลักษณ์ครับ เรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง เรื่องของความโดดเด่น ความโฉบเฉี่ยว ความสปอร์ต ความทันสมัย ใส่เข้ามาให้ครบเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องพูดถึงเป็นอย่างแรก ก็คือตัวของเครื่องยนต์ขนาด 1.0 ลิตร เครื่องของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าแรงม้า 122 แรงม้า แรงบิด 173 นิวตันเมตร ก็ ถือว่าขับสนุกตอบสนองได้เร้าใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับการขับขี่ รถคันนี้ต้องบอกว่ามี Paddle Shift นะครับที่เห็นชัดๆ เด่นๆ เลยผมว่าเห็นมี Paddle Shift หน้าจอนะครับตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ หน้าจอตรงกลางนะครับระบบ Entertainment เนี่ยหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนใหญ่ชัดเจนนะครับ บนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมวิทยุได้นะครับรับโทรศัพท์ได้ Cruise Control มีนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามีมาให้เพียงพอนะครับพื้นฐานอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ โดยประมาณนะครับโดยประมาณคืออย่าไปว่ากันที่ตัวเลขสถิติ โดยประมาณเอาว่าใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าระดับสัก 10 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับเรียกว่าเห็นเลข 2 หลักขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ Honda City มีโหมดเรื่องของเกียร์การขับนะครับมีโหมด S ก็คือมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ เรื่องของการทดของเกียร์อัตราเร่งต่างๆ ก็ จะตอบสนองได้ รวดเร็วทันใจมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับแล้ว ขับสนุกแต่ยังนั่งสบายอยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกถ้าเรามองกลุ่มลึกลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับ มี Honda City RS ตัวนี้เนี่ยมาเอาใจอกเอาใจกลุ่มคนวัยรุ่นนะครับกลุ่มคน รุ่นใหม่ที่ ชื่นชอบในความเป็น Honda อยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้ ความประหยัดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย อยากได้เทคโนโลยีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับการเกาะถนนของช่วงล่างนะครับการบังคับควบคุมพวงมาลัยก็ถือว่าดีทีเดียวนะเนี่ยผมขับอยู่ความเร็วเดินทางประมาณสัก 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็น้ำหนักพวงมาลัยไม่ถือว่าหนักมากหรือเบาไปนะครับไม่หนักไปไม่เบาไปถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายนะครับขยับเพียงนิดเดียวรถก็มีตอบสนองมาแล้วนะครับ ส่วน คนที่ เป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะ พอใช้เครื่องขนาดเล็กแล้วเนี่ยเป็นเครื่อง 1.0 ลิตรแล้วเนี่ย เรื่องของความทนทานนะครับเรื่องของความคุ้มค่า ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ มันเป็นลักษณะมันเป็นเทรนด์ของโลกอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่แล้วที่ผู้ผลิตรถยนต์แต่ละค่ายก็พยายามทำให้ขนาดเครื่องยนต์มันเล็กลง พอขนาดเครื่องยนต์ของรถมันเล็กลงมันก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ง่ายนะครับปล่อยไอเสีย น้อยนะครับปล่อยไอเสียน้อย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าชิ้นส่วน ต่างๆเนี่ยพอมันเป็นเครื่องที่เล็กลงมันก็ต้องทำให้มันมีความทนทานมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขนาดไหนอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญของการใช้รถก็คือการหมั่น ตรวจเช็คซ่อมบำรุงดูแลรักษาให้ตรงไปตามระยะทางของเขานะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากวันนั้นก็ ไม่ต้องกังวลใจนะครับสำหรับคนที่อาจจะกลัวว่าเอ๊ะพอใช้เครื่องขนาด 1.0 ลิตรแล้วเนี่ยความทนทานจะเป็นอย่างไรก็ชัดเจนตามนั้นนะครับ Honda City RS ครับก็เด่นๆนะครับเครื่อง 1.0 122 ม้า 773 นิวตันเมตรถือว่าแรงม้าแรงบิดอัตราเร่งดีทีเดียวนะครับการทำงานของระบบเกียร์ค่อนข้าง smooth จุดเด่นข้อ 2 ครับ ตกแต่งมาค่อนข้างโดดเด่นสะดุดตาสวยงามนะครับดูทันสมัยดูสปอร์ตเก่งในเรื่องดีไซน์ตามสไตล์ของ Honda อย่างที่ 3 ครับถือว่าเป็นรถที่นั่งได้ค่อนข้าง สะดวกสบายนะครับกับไซส์รถขนาดนี้การดีไซน์เบาะนั่งก็ดีหรือว่าพื้นที่การจัดวางต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำให้ผู้โดยสารและผู้ขับขี่นั้นใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับจุดติก็คือว่า ถ้าเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยในราคาคือถ้าบอกว่าวันนี้จับตัวนี้เทียบกับนิสสันอัลเมร่าคือต้องหนีอย่างนี้ไม่พ้นนะคือถ้าบอกว่าเทียบกับนิสสันอัลเมร่าเนี่ยอันนี้จะเสียเปรียบในเรื่องของราคาได้เปรียบในเรื่องของสมรรถนะแต่เสียเปรียบในเรื่องของราคาเพราะว่าอันนี้มี4รุ่นย่อยอัลเมร่ามี5รุ่นย่อยแต่ว่าเปรียบเทียบกันรุ่นต่อรุ่นโดยประมาณก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 บาทนะครับโดยเฉพาะยิ่งคันนี้เป็นตัวท็อป 739,000 บาทเนี่ยก็ถือว่ายังมีตัวเลือกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ถ้าเป็นแฟน Honda จริงๆและเป็นคนที่ชอบ Honda จริงๆชอบเทคโนโลยีของ Honda คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์และน่าสนใจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอยากให้ลองขับดูก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคนกังวลเรื่องของ สมรรถนะของเครื่อง 1.0 ลิตรแต่ว่าคุณต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเองมันมีความแตกต่างกันอยู่เครื่องยนต์มันเล็กลงครับสมรรถนะมันดีขึ้นอัตราสิ้นเปลืองมันดีขึ้นแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องลองขับด้วยตัวเองดูแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งครับ สนับสนุนโดยนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์สนับสนุนโดย PTT Ultra Frost Diesel Premium จาก PTT Station สวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีมากครับ สวัสดีครับ
วันนี้ พามาพบกับรถที่มารายการเราบ่อยที่สุดครั้งนี้เป็นครั้งที่3
นะ
1 2 3ครั้งที่ 4 ครั้งที่
น่าจะครั้งที่สี่ ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรมาเรื่อยนะ
4ครั้งนี้นี่ผมบอกก่อนคันนี้นี่
เป็นไง
Heritage
Heritage
Classic 114 รุ่นล่าสุด ถ้าเป็นสีดำธรรมดา 1,159,000 บาท
เดี๋ยวขายขนาดขายก่อนเลยเหรอ
แต่ถ้าเป็นสีทูโทนคันนี้ครับ
ครับ
คุณเพิ่มตังค์เข้าไปครับอีก 20,000 บาทเป็น 1,179,000 บาทคุณได้รถคันนี้ไปทันที
คืออยากให้เห็นจริงๆว่าสีมันสวยมากอ่ะ
ถูกต้องคุณสาธยายให้ฟังหน่อย
อันนี้คือ
รถคันนี้มันจะดียังไง
โอ้โหคือ
อย่าพลาดมานะผมพร้อมนะ
<laughs> พร้อมเสียพร้อมเลย อันนี้คือเจ้า Harley Davidson Heritage Softail Classic 114 นะครับผมก็เครื่องยนต์
ครับ
1,000 เรียกว่า 1,700
1,800 โดยประมาณ
1,800 โดยประมาณ
นะ 800 นิดๆ
นะครับ คือเป็นเครื่องแบบว่า HT ถ้าเขาเรียกว่า High Torque อ่ะ
ครับ
คือแรงบิดเยอะ จริงๆอ่ะเราไปเอาที่ AS เนี่ยเขามีท่อกรองกล่องมาให้เราตลอด แล้วก็ท่อเขาจะเปลี่ยนตลอดมาแล้ว Screaming Eagle มั่งนู่นนั่นนี่
ท่อเด็กแว้นอะไรก็ไม่รู้ มีหลากหลายไปหมด
แต่เนี่ยคือผมชมเลยว่าเสียงมันสุขุมนุ่มลึกเหมือนคุณ ถ้าคุณใส่หมวกกันน็อกแล้วคุณได้ยินเสียงนะมันจะเหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องออเคสตราแล้วฟังเครื่องเสียงมีเสียงสูงกลางต่ำตลอดเวลา
คือไม่ได้ดังแบบแผดอะแวดแวดไม่ใช่
ไม่ใช่
ดังแบบผู้ดีผู้ดีสิ่งที่ผมอยากให้ลองคิดดูคือถ้าเป็น Harley Davidson ส่วนใหญ่เราจะเจออะไรท่ออะไร Vance and Hines
Vance and Hines แต่ว่าจะเป็นแบบทรงแบบดังๆหน่อย
แล้วก็
แล้วก็
อีกอันก็
Screaming Eagle
Screaming Eagle
ฮะ
เพราะนั้นต้องแล้วแต่คนชอบนะ
แล้วก็ตัว TBR อะไรอ่ะTBR
TBR แต่ว่าผมว่าหลักๆคือ Screaming Eagle กับ Vance and Hines เนี่ยต้องแล้วแต่คนชอบถ้าทุ้มๆเนี่ยต้องอย่างโจ๊กว่าต้องมาทาง Vance and Hines
โอ้มันใช้เพราะจริงๆ
แต่ถ้าเกิดเรากล้องกลางวานหน่อยน่าต้อง Screaming Eagle ทางนู้นนะครับ
Screaming นะครับ
อ่ะ
โดยรวมแล้วขี่ดี มีชิวหน้าสบายมากเลยใช่ไหม
ดีมากชีวิตดี
<laughs>
100 120นี่ผมบอกเลยนะขี่
อืม
คือทรงขี่รถขี่ตัวตรงๆแบบนี้ลมผ่านชิลไปสบายมาก
ลมตัดดีมากเลยผมบอกว่าเออ หนาด้วย
ก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผมชอบเนี่ยผมชอบรถมีกระเป๋า
อือฮึ มันใส่ของ
ไว้ใส่ของได้
ได้สำภาระ ผมว่ามันเป็นการที่เดินมันเป็นรถที่เดินทางแล้วสบาย ไม่เครียด แรงบิดเยอะ
ผม ทีนี้รถในตระกูล Softail อ่ะ
อือฮึ
บางคนบอกว่าเอาคนซ้อนไปลำบากคุณว่าคันนี้เป็นไง
คันนี้ผมว่าสบาย
ได้เนาะ
ด้วยท่านั่งด้วยอะไรแล้วเขามีคือมีกันทุกอย่างอ่ะมีกันเนี่ยมีที่พักเท้า
ที่ซ้อนมีกันด้านหลัง
ที่พักเท้านี่ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแบบว่ากลัวคนที่คุณเขาก็มีอ c เซสซอรี่เสริมก็คือเป็นเบาะ
อ๋อเป็นพนักด้านหลังให้ด้วย
เป็นพนักพิงขึ้นมาหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากไม่พอก็เป็นใส่กล่องซึ่งของ
ของ
Harley ที่ AH เนี่ยเขามีอุปกรณ์
ใส่เข้าไว้ให้ตรงรุ่นเลย
เยอะ คุณจะชอบกล่องขนาดไหนคุณใส่ไปเลยถ้าเกิดมีกล่องหลังด้วยนะหรือว่าคุณแบบชอบ เดินทางแล้วอยากมีเพลงฟังเขาก็มีต่อเครื่องทรงเครื่องเสียงคันนี้มันจริงๆแล้วตรงนี้มันสามารถต่อเขาเรียกว่าอะไร
มีลูกเล่นเพิ่มได้
มีเรื่องเพิ่มขึ้นได้
คุณผู้ชมครับ
<laughs> อะไรครับเหมือนชี้ช่อง
เป็น Softail ที่มี Cruise Control นะ
จริงๆนะเพราะผม
Cruise Control นะ
ดูก็ทำไมเขามันขี่คือด้วยที่พักเท้าตรงเนี้ยตอนคือก่อนนั้นเนี่ยที่เราเอามาเนี่ยเราก็แทบจะไม่ค่อยใช้อันนี้สักเท่าไหร่เพราะเราเดินทางใกล้ๆ
ใช่ คือตรงพักเท้าเนี่ยที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยนะที่เรียกฟุต
นอกจากเป็นการล้มแล้วนะ
คือ foot floor เนี่ยมีอยู่แล้วนะตรงนี้เหมือนกันล้มเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็น footrest คือแบบเนี่ยนั่งพักเงี้ยแล้วพอคุณยันเข้าไปปุ๊บสะโพกคุณมันจะมาชนกับตรงนี้พอดี
มันรับแล้วนั่งแล้วคุณผมเห็นมือคุณแบบ
สบายอ่ะสบายอ่ะ
มัน <laughs> เป็นรถที่ขี่สบาย
ถึงจะไม่แบบไม่ดูจิ๊กโก๋แต่มันดูผู้ใหญ่แล้วมันสบาย
ใช่ไหมแรงบิดเยอะ ยางมีความเป็นคลาสสิกสูงคือเป็นยางขอบขาวนะครับด้วยทางที่เรามาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเปรียบเทียบกับที่ตัวขี่มาตัวคือ
ขอบขาว
Breakout เนี่ยถ้าลุยทางที่แบบ ฝนหมาดๆเลยนะรับรองถ้าเป็น Breakout นะครับเลอะหัวเลอะท้าย มันเป็นเส้นเละเละเลยแต่ว่าคันนี้เนี่ยด้วย
เป็นเส้นอย่างนี้แน่
เขาเรียกว่าทรง
ด้วยทรงของเขาด้วย character บางโคนอะไรของเขาเนี่ยมันจะช่วย protect ไปหมด
มันเป็นคลาสสิกที่สวยถ้าเกิดคุณแบบว่าพอใจเท่านี้นะผมว่าจบ
ที่สำคัญเลยผมว่ามันอยู่ในตระกูล Softail ที่เลือกได้อย่างที่เราคุยกันถ้าพูดจริงๆถ้าเอาเป็นสีดำอ่ะ
ครับ
เพิ่มจาก Breakout มาแค่ 10,000 บาทแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากได้ความสบายคลาสสิกหรืออยากจะได้แบบแนวแบบว่าวัยรุ่นนะขี่เท่ๆ
ขี่เท่
อย่างที่2ก็คือว่าถ้าคนที่มองไปว่าอยากจะเป็น touring
ๆอืม
นะครับแล้วใหญ่เกินไปไม่ค่อยได้ใช้
อืม
คุณซื้อ Softail แต่เป็น Softail ที่เป็น Heritage Classic ตัวเนี้ย
อ่า
เฮ้ยมันคือ Softail touring ผมเรียกมันอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเอาที่แบบเข้าใจง่ายกันหน่อย
มันคือนะ มันคือ Softail ที่เป็น touring ได้
อืมนะ
เพราะนั้นก็เป็นถือว่าเป็น Softail touring
อืม
สำหรับคนที่อาจจะอยากจะได้ขี่ทุกวันแล้วก็ไม่อยากจะข้ามไปเล่นรุ่นใหญ่อย่าง touring อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี
อืม ตัวเลือกที่ดีนะครับ
นะครับ ก็เป็นรถที่มารายการเราบ่อยที่สุดครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วสำหรับเจ้า
ปล่อย
Heritage Classic ตัวนี้แล้วก็คิดว่าคงจะมีครั้งต่อๆไป
อ่ะ
คงจะมีครั้งต่อๆไปอ้าวต้องมี
พูดดักไว้ก่อนเลยเหรอ
คือถ้ามันขี่ดีอย่างนี้มันต้องมีนะครับแล้วก็ใครที่ย้ำนะครับใครที่อยากจะได้จริงๆแนะนำว่าให้ไปลองขี่ก่อนเพราะไปลองขี่บางทีคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยราคาที่มันในระดับเดียวกันของตระกูล
อ่าฮะ อืม
Softail เนี่ย Fat Bob Fat Boy Heritage Classic
อ่า
Breakout นะครับตกลงแล้วตัวเองเหมาะสมกับรุ่นไหนอย่างไรกันแน่ไปลองขี่ไปลองจับลองคร่อมให้เขาแนะนำก่อน
ใช่ อ่าดีดีดี
จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง
อ่าใช่
นะครับ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณโจ๊กมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับผม
AS Harley Davidson สำหรับรถที่ส่งมาให้ตลอดเวลาแบบนี้ครับ
ครับ